สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ย เรื่องของกระบะท้ายนั่งกระบะท้ายมันยังไม่จบนะ เพราะรัฐบาลเนี่ย โดย ออกมาแถลงบอกว่าจะเป็นการอารุ่มอร่วยเป็นการชั่วคราว นะครับให้ทำนั่งได้หลังสงกรานต์ก็ต้องทำเหมือนเดิม นะครับจริงๆแล้วอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าไอ้เรื่องกฎหมาย นั่งท้ายรถกระบะนะมันมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2522 แล้วครับ นะมีมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมี ตอนหลังเนี่ยไอ้เรื่องแคปไม่แคปเนี่ย ที่บอกห้ามนั่งเนี่ย นะครับ จริงๆมันเป็นการจดทะเบียน2ที่นั่งนะฮะไม่ได้จดทะเบียน4ที่นั่งและที่นั่งที่ว่าเนี่ย นะครับค่ายรถมันก็ฉลาด ด้วยการเพิ่มขึ้นมาแล้วเก็บตังค์เพิ่มมา ก็อ้างว่าเอาไว้ใส่ของแต่คนก็ต้องไปนั่งได้ยองๆแต่จดทะเบียนเนี่ย เป็นการจดทะเบียน2ที่นั่งนะไม่ได้จดทะเบียน4ที่นั่ง แต่รถที่มีประตูข้างหลัง4ประตูก็กระบะ4ประตูอันนั้นจดทะเบียน4ที่นั่ง ก็มีกระบะท้ายด้วย การจดทะเบียนเนี่ย ก็มี2ประเภทนะบุคคลกับรับจ้าง ว่ายังไง จะเลือกป้ายฟ้าป้ายขาวก็แล้วแต่ บุคคล ก็บุคคลธรรมดาใช้ ป้ายฟ้าก็ใช้ในการขนส่ง นะครับแล้วต่อมาก็จะมีป้ายเหลืองแท็กซี่อะไรก็ว่าไปรถรับจ้างก็ว่าไป นะครับอยู่ที่หลักการจดทะเบียนนะการจดทะเบียนก็จะมีการเสียภาษีที่แตกต่างกัน นะครับ จริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ย รัฐบาลทำเพื่ออะไรหวังดี หวังดี หวังดีเพื่อป้องกันอะไรป้องกันอุบัติเหตุ แต่การใช้กฎหมายจังหวะและเวลาไม่เหมาะใช่ไหม มันก็เลยส่งผลทำให้กระแสตีกลับ ค่อนข้างจะแรงเลย แล้วก็ลามปามไปเรื่องอื่นๆเรื่องการบริหารจัดการมองเห็นวิสัยทัศน์ที่แย่อะไรก็ว่าไปแต่โกโซบิกันใหญ่ เอาไปฟังเสียงของประชาชน อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับอำเภอที่อยู่ลำบากเลย ไม่มีรถขนส่งมวลชนนะอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านเขารู้สึกยังไงชาวเขาก็รู้สึกยังไง เมื่อกฎหมายนี้ออกมาที่ใช้ไปตามมาตรา 44 ครับ
ครับตอนนี้นะครับผม มาเจอพี่น้อง บ้านอย่างไรครับ
บ้านฮอครับ
บ้านเฮาะนะครับอำเภอแม่แจ่ม กำลังนั่งกันรถนี่เดี๋ยวผมจะสอบถามนะครับว่า กฎหมายที่ว่าห้ามนั่งหลังกระบะครับเนี่ย มันได้รับผลกระทบกับคนบ้านบนดอยอย่างไรพ่องนะพี่ถ้าสมมติว่าเบิ้ลเหมือนฮื้อต่อไปเบิ้ลเหมือนฮื้อนั่งเนี่ย ไอ้เนี่ยใด
อ้าวผมรู้สึกว่าอึดอัดขนาดเลยครับ
อ่ะผมถามหน่อย อึดอัด
ครับ
อย่างไรนะครับลองอู้กับผมนะ
อัดแบบว่าพี่น้องผมทางบนดอยมีกี่ร้อยกี่ปันนะครับ
แม่นครับ
จะเข้าในเมืองกับเข้าไปไหนครับ
ครับ
มันต้องอาศัยรถคันเดียวกันมั้งครับ
ครับ
สมมติว่าพี่น้องผมจะไปโรงพยาบาลโรงยาไปติดต่อราชการนะครับ
นี่จะต้องไปโรงพยาบาลเนาะโอเค
เนี่ย
อย่างนี้อย่าได้มาก่อนครับ
มันมีรถโดยสารหนึ่ง
แม่นครับ ครับ
มีรถโดยสารประจำทาง
บนดอยมันมีรถโดยสารประจำทางนะครับคุณผู้รักผู้ใหญ่ต้องฟังไว้นะครับ
แล้วก็ ต้องพึ่งพาอาศัยกันคุณจะลงไปแม่แจ่มไหมจะไปเชียงใหม่ไหมผมจะขออาศัยไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับเนี่ย
ทีนี้ก็โอเคก็อาศัยกันไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็อย่างผมจะจ้างผมอาศัยรถอะ
พี่ เดี๋ยวนี้พี่มาโรงพยาบาลเนาะ
ไปโรงพยาบาลอะ ครับ
ถ้าตัวบอยเป็นเหมือนนั่งหลังกระบะพี่เนี่ยได้
แล้วก็
คุณลองดูเนี่ยเปิดไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้าคุณเหมือนนั่งรถกระบะเป็นอย่างนี้ได้เฮ้ยไปเตียวไหม
มัน เมื่อเพื่อนเตียวผมเตียวบอลลูกแล้วก็อยู่บ้านนี่ก็ตายวันนี้ตาย
ลองนะ ไอ้มีรถก่อน
บ่มี
เปิ้ลก็มันมีรถ
รถเครื่องก็บ่มี
ครับ
ก็ยังคนนี้ว่า30 40คนเนาะเพราะว่า ซื้อรถได้คนหนึ่งแล้วก็39คน
อ๋ออันนี้ไอ้มันบอกว่า
ได้
คุณน่ะคนที่ออกกฎหมายเนี่ยนะครับ คุณน่ะสามารถซื้อรถคนเดียวอ่ะสามารถซื้อรถได้20 คัน30 คันก็ได้แต่พี่น้องคนบนดอยเนี่ยเปิ้ลบอกว่าเปิ้ล100 คนน่ะสามารถซื้อรถได้แค่คันเดียว
ครับ
อันเนี้ยคุณไปตีความหมายเอาคนเดียวนะครับแม่ก็ครับเดี๋ยวนี้ผมไอ้อุ้ยมันก็ถูกก็
แม่นแล้วครับ
ครับ
แม่นมั้งก็
ครับ
ฮะคุณคนที่ออกกฎหมายเนี่ยคุณคนเดียวสามารถซื้อรถได้หมูกี่คัน เป็น10 20 คันก็ได้ แต่เปิ้ลเนี่ยทั้งหมู่บ้านเนี่ยเปิ้ลอาจจะมีรถแค่คันเดียวแล้วเปิ้ลอย่างเปิ้ลอย่างไรเปิ้ลมาหงยาเนี่ย
ผมอยาก
ขอถามกันเนาะ
ให้ท่านผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเนี่ย เขากำลังจะมาโรงพยาบาลแล้วเปิ้ลเกิดเปิ้ลมือเขาลอยเป็นร้อยเขาลงเนี่ยเขาอย่างเงี้ยได้ครับถามหน่อยเนาะแม่ว่าครับ
แม่นแล้วครับ
แล้วเขาอย่างเงี้ยอย่างไรอ่ะถ้าสมมุติว่าเปิ้ลมือเขานั่งเนี่ย
จะเพื่อเอาเตียวก็เตียวไก่เนาะ
ฮะ
จะเพื่อเอาเตียวก็เตียวไก่
ไอ้เราอู้มาอ่ะครับจะเฮ้ยยังไงก็
จะเตียวไปไหม จะฮื้อเตียวก็เตียวไปได้ละเพราะว่ามันห่างจา
จะเอาเตียวกับเตียวไปได้
กห้องยา หลายกิโล
แม่น
มีเป็น จากบ้านผมถึงห้องยาประมาณ
ครับถ้าเปิ้ลมานั่งรถกับบ้าอย่างนี้นะครับเปิ้ลก็ต้องได้เดินอย่างเดียวอ่ะ
50
คุณยังไม่ได้รถประจำทางกับที่มีนะครับคุณต้องคิดบริบทตั้งรอบนอกห้องนะครับคุณอย่าเอาในความคิดใกล้ๆรอบตัวคุณคุณอย่ามองแคบๆอ่ะนะ อันนี้จ่ายขึ้นมันอดมาได้ละมันกับกฎหมายเนี่ยนะครับ ไอ้ตบหัวและลูบหลังเนี่ย คุณผมอู้ซื่อเถอะ นะครับ
ผมอยากให้
คุณมีอำนาจอะตอนนี้คุณเริ่มแล้วประชาชนเริ่มจะทนไม่ไหวนะครับ นะคุณเข้าใจเนาะโอเคนะครับ
โอเคครับ
พี่น้องบนดอยผมเป็นกำลังใจพี่น้องบนดอยนะโอเคโชคดีเดินทางครับ
ต้องรัฐบาล
ครับ ครับผม
การ
ท่านผู้ชมคงได้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนแล้วนะครับ ประชาชนคนธรรมดามีสตังค์เนี่ย คนมีตังค์คนระดับสูงคนระดับกลางไม่เดือดร้อนหรอกครับแต่คนระดับล่างเขาเดือดร้อน เขาเดือดร้อนจากอะไรจากคำสั่งที่มีอยู่แล้วแล้วมาสั่งซ้ำ ในช่วงไหนช่วงก่อนการเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งต้องยอมรับนะเป็นความปรารถนาดีของรัฐบาล หวังว่าการใช้กฎหมายที่เงียบเข้มงวดแล้วจะทำให้คนกลัวยุติ แต่อย่างที่ผมเรียน ในคลิปที่ผ่านมา ว่าปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้น3ประการ 1. เกิดขึ้นเพราะความเร็ว 2. เกิดขึ้นเพราะการดื่มสุรา 3. เกิดขึ้นเพราะความประมาท มันมี3หลักอยู่แค่นี้ นะครับที่เหลือก็เป็นตัวแปรไล่ไป ความเร็ว ถ้ารัฐบาลแก้ไขปัญหาความเร็วนะครับด้วยการบอกว่าจะประกาศตรวจจับความเร็ว นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ความเร็วไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในถนนหลวง นะครับก็จะมีการเอาผิดอย่างรุนแรงมากขึ้นเพราะความเร็วคือต้นเหตุของอุบัติเหตุอันนี้ประชาชนไม่ว่าเลยโหดียกมือไหว้เลยด้วยซ้ำไป แต่ไม่ทำ ทั้งที่ว่าเป็นกรณีอุบัติเหตุอันดับหนึ่ง สอง เรื่องสุรา นะครับ จะยึดรถสำหรับคนเมาสุราขับรถสำหรับเมาสุรา นะฮะ แล้วถ้าใครไปขายของบนถนนสายเอเชีย นะแหล่งที่ไม่ควรขายก็เอามาขายเอามาจำหน่าย นะฮะแหล่งท่องเที่ยวที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์เอาสุรามาจำหน่ายอันนี้ห้าม ประชาชนยกโค้มือท่วมหัวเลย แต่ไม่ทำ ประการที่3เรื่องของความประมาท เรื่องของความประมาทเนี่ยถ้ารัฐบาลทำสื่อฮะเขาเรียกว่า I.O. ทำสื่อปลุกจิตสำนึกของประชาชน ทั้ง3อันเนี่ยใช้หลักอันที่3คือจิตสำนึกปลุกจิตสำนึกทำคลิปวิดีโอทำภาพวิดีโอทำป้ายรณรงค์ บิลบอร์ดอะไรก็ว่าไป งบประมาณเยอะแยะแต่แป้ถ่ายถ้าทำ ประชาชนก็จะตระหนักแล้วก็ไม่ประมาท จัดรถให้ที่พักจัดรถให้ที่นอนป้องกันจุดนั้นป้องกันจุดนี้ จัดน้ำให้กับประชาชน จัดผ้าเย็นให้กับประชาชน มองประชาชนเป็นญาติพี่น้อง กระแสตอบกลับก็จะไม่เป็นอย่างนี้ ทำไมล่ะทั้งที่ว่าไอ้เรื่องของการนั่งท้ายกระบะเนี่ย ไอ้ที่เขาผมเอาคลิปให้มาดู มันมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2522 แล้วครับไม่ใช่เพิ่งมีนะมีมานานแล้ว มันตีกลับเพราะอะไรฮะ เพราะจังหวะโอกาสไม่ได้ และที่สำคัญไปแก้ที่ปลายเหตุแต่ไม่แก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุของงานก็คืองานเทศกาลนะฮะ พอมีงานเทศกาลคนก็แห่ออกจากกรุงเทพกรุงเทพมีคนอยู่เป็น10 ล้านคนแห่ออกจากกรุงเทพท่านผู้ชมคิดดูสภาพดูฮะ อุบัติเหตุเกิดแค่ 1% หรือ 2% ในช่วง7วันอันตราย มันก็เป็นตัวเลขที่สูงรัฐบาลต้องการลดต้องการให้คนตายน้อยเพราะคนตายมากเจ็บมากสิ่งที่ตามมาคืออะไรก็ต้องไปเพิ่มประชากรให้กระทรวงสาธารณสุขไปต้องไปเพิ่มประชากรอีกไปรณรงค์จ่ายเงินเสียเงินเพิ่มประชากรอีกคนก็ตายไปเยอะขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ ผู้บริหารรัฐบาลกำลัง เผชิญอยู่ นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบ มันกำลังเผชิญอยู่ นะครับ สิ่งเหล่านี้จังหวะเวลาไม่ได้และก็กลยุทธ์ที่วางผิด ผมทำคลิปเนี่ยผมตั้งใจทำคลิปเรื่องของสงกรานต์เนี่ย ไว้ตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนมีนาคมเลย เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะเกิดเพราะในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองถ้าเอาปลายเหตุมาแก้มันจะแก้ไม่ได้มันจะต้องมาเจอปัญหาที่ต้นเหตุ ผมทำไว้เลย บอกว่า1หลักอย่าเอาคนออกจากกรุงเทพมหานคร2อย่าเอาคนออกจากต่างจังหวัดต้องให้คนอย่าให้เขาเคลื่อนตัวเพราะเขาเคลื่อนตัวมันโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูง สุราเมรัยจำหน่ายจ่ายแจกสุราต้องจำกัดที่ให้เหมาะสม ต้องอย่าเอาใจนายทุนต้องเอาใจประชาชนสถิติมันถึงจะลด หลักๆที่ผมทำคลิปไปก็เรื่องสงกรานต์ผมทำล่วงหน้าในขณะที่ไม่มีใครทำล่วงหน้าไว้เลยผมรู้อยู่แล้วมันเกิดปัญหาเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็ไปจับที่ปลายเหตุแล้วก็ไล่แก้ไล่แก้ไล่แก้ ตอนนี้ก็ให้ตรอกข้าวสารกลับมาเล่นได้ จากเดิมห้ามเล่น รถกระบะให้ขึ้นได้จากเดิมออกคำสั่งเลิก นะครับ แล้วก็ เบลต้องคาดอยู่ แคปนั่งได้ แต่หลังสงกรานต์ก็ต้อง ยังไม่จบนะ ยังเอามาใช้อยู่ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าประชาชนเขาจบไหมแบบนี้ มันก็ไม่จบมันก็โกโซบิ๊กไปกันใหญ่ เพราะการแก้ปัญหาเป็นการแก้ที่ผิดทางไปไม่แก้ที่ต้นเหตุไปแก้ที่ปลายเหตุไปเอาปรากฏการณ์มาแก้ไง แต่ไม่แก้ที่ต้นเหตุของปัญหาไง ในเชิงการบริหารถือว่าผิดนะ คุณจะไปวิ่งแก้ที่ปลายเหตุอ่ะ คุณแก้เท่าไหร่มันก็ไม่จบไงถ้าคุณแก้ที่ต้นเหตุเนี่ยปัญหาจะมีแต่น้อยลง หลักการบริหารพื้นฐานเลยต้องแก้ที่ต้นเหตุ พอแก้ที่ต้นเหตุเสร็จสิ่งนี้มันน้อยลงตามลำดับของมันโดยปริยายนะครับ จึงเรียนท่านผู้ชมฮะ ว่าสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้น มันหยิบมาพูดในช่วงเวลาที่ไม่ถูกจังหวะไปถูกจังหวะคือหลัง 21 มีนาคม 2560 ผมบอกว่ามันจะขาลงพูดปุ๊บมันลงฮวบเลย มันไม่ใช่ฮวบแค่นี้มัน go so big ไปถึงไหน go so big ไปถึงสิ่งที่ปฏิบัติงานในอดีตที่ผ่านมาที่ไม่สำเร็จการใช้อำนาจมากเกินไปจนถูกมองว่าเป็นเผด็จการ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบาย อีกชั้นหนึ่ง นะครับเรื่องการต้องพยุงรัฐบาลทหารร่วมกัน นะครับเป็นเรื่องปกติฮะสำหรับผมเป็นเรื่องไม่ผิดปกติ มันต้องเป็นอย่างเงี้ยมันมีเวลาของมันการเมืองมันมีเวลาผมเรียนท่านผู้ชมมันเหมือนลูกตุ้มมันมีเวลาของมันใครไปเชื่อ ย้อนหลังไป3เดือนปลายปี 2500 3-4 เดือนเนี่ยปลายปี 2559 โหยคะแนนนิยมพุ่งพรวดตอนนี้ดิ่งลงปุ๊บ จะเอาขึ้นยังไง ไม่ยากหรอก เดี๋ยวทำดูคลิปต่อไปแล้ว โปรโมทไปล่วงหน้านะครับเอาเรื่องรถกระบะนี่ก่อน ถึงแม้ว่า นะครับ สงกรานต์ผ่านไปสิ่งที่ตามมามันก็ยังมีผลใช้เพราะเขาจะดำเนินการใช้ต่อไปเป็นการ ว่ากล่าวตักเตือนเป็นการชั่วคราวแต่หลังสงกรานต์ก็ต้องมาใช้ปัญหาเดิมก็จะกลับมาอีก มาแก้ในสิ่งที่ไม่ควรแก้ ใช่ไหมฮะมาสร้างปัญหาในสิ่งที่ไม่ควรสร้างด้วยความปรารถนาดีเนี่ย กลัวว่านั่งรถกระบะไปมันจะขับไวมันจะสวิงมันจะหัวทิ่มอะไรก็แล้วแต่ แต่จังหวะไม่ได้การเมืองมีจังหวะผมบอกเลย ผมทำคลิปไว้ล่วงหน้าแล้วผมรู้แล้วมันจะเกิดอย่างเงี้ย สุดท้ายก็เป็นอย่างว่า อันไหนก็ทันก็ทันอันไหนไม่ทันก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะ เพราะการเมืองมันมีจังหวะเวลาของมัน และผมเทสให้ดูด้วยว่ามันจริงอย่างที่ผมว่าไหม นะถ้าไม่จริงนะผู้ชมไม่ดูผมแล้ว <laughs> วันหนึ่งดูผมเนี่ยอย่างต่ำก็ 2-3 แสน อย่างต่ำนะต่อวัน อย่างมากช่วงไหนข่าวพีก็ดูผมเนี่ย วันละ 3-4 ล้าน นะครับต่อคลิปต่อวันเลยนะที่ชมผมเนี่ย เอาล่ะมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ เรื่องของกระบะท้ายรถเนี่ยยังไม่จบนะสงกรานต์เสร็จก็ยังคงใช้อยู่ กระบะแคปเคิบเนี่ยเป็นการอารมณ์อร่วยเป็นการชั่วคราวกฎหมายมาตรา 44 ยังคงใช้อยู่ นะ นั่นหมายความว่า งานนี้อีกยาวยังมีปัญหาให้แก้อีกเยอะครับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอันกรุอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดติดตามที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับท่านที่กดติดตามก็จะได้เป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นนะฮะเราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะของหุ้นส่วนจะเป็นหุ้นส่วนร่วมกันนะครับ กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะมีสัญญาณเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือท่านนะแล้วก็ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีก2คลิปนะฮะที่จะให้ทุกท่านได้ชมในคลิปใหม่ๆก็กดคลิกก็สามารถเข้าชมได้เลยครับขอบคุณครับ